สรุปดราม่าเกิดอะไรขึ้น ทัวร์ลงหลิงหลิงคอง เพราะแค่โพสต์รูปกาแฟแบรนด์ดัง ท่ามกลางกระแสความฮอตแบบฟีเวอร์ที่ทำให้ชื่อของหลิงหลิงคองขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ของช่องสาม แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีประเด็นดราม่ามาทำให้ขุ่นเคืองใจเล็กๆอีกครั้ง หลังจากที่เธอโพสต์ภาพในร้านและผลิตภัณฑ์กาแฟจากแบรนด์ดัง ซึ่งเจอวิจารณ์สนั่นโยงประเด็นความรุนแรงระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่กำลังจับตามองจากสายตาคนทั่วโลก โดยมีการบอยคอตแบรนด์ดังของสหรัฐที่ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนกองทัพอิสราเอล โพสต์ดังกล่าวนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความละเอียดอ่อนจากประเด็นความขัดแย้งโยงแบรนด์ที่สนับสนุนจนมีแฟนๆหลายคนเข้าไปเตือน จนรอบแรกหลิงหลิงก็ได้ลบภาพดังกล่าวทิ้งไปแต่โพสต์ใหม่โดยใช้รูปสติกเกอร์น้องหมาแปะทับแก้วกาแฟแทน แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ เพราะชาวเน็ตมองว่าเป็นการล้อเลียนไม่ใส่ใจประเด็นเรื่องความอ่อนไหวที่ทั่วโลกกำลังเรียกร้องกันก่อนที่ภาพประเด็นร้อนจะหายจากอินสตาแกรมของหลิงหลิงอีกครั้ง ซึ่งประเด็นดราม่าดังกล่าวนอกจากหลิงหลิงแล้วก็ยังมีคนดังระดับอินเตอร์อีกสองรายที่โดนดราม่านี้ด้วย ก็คือไบรท์วชิรวิทย์ที่ก่อนหน้าโพสต์ภาพกับรถถึงเป็นรถรุ่นเดียวกันกับเหล่าทหารใช้รับมือความขัดแย้ง และรายที่สองก็คือลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ก็ไม่รอดเช่นกันค่ะ ถูกขุดภาพเก่ากับผลิตภัณฑ์แบรนด์ดังกล่าว ถึงทั้งที่ปีที่ศิลปินสาวโพสต์นั้นไม่ใช่ยุคปัจจุบันเลยก็ตาม